มาเพิ่มอีกหนึ่งคันเลยครับ Civic FC ที่แต่งเต็มแบบนี้นะครับผมในเรทผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ครับ และนี่คือ Civic FC 1.8e ปี 2021 มากับสี silver หล่อๆ แบบนี้ครับ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันสุดแสนจะลงตัว มากับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร VTEC ขับขี่เดินทางไกลสนุกสนานกับ Civic คันนี้แน่นอน ภายในห้องโดยสารนะครับผม Civic คันนี้ครับสุดแสนจะพรีเมียมครับเขาได้เบาะผ้ามานะ แล้วก็จอกลางก็สอยมีให้ครับ แต่ยัง touch screen ไม่ได้นะ อยากได้จอ Android เบาะหนังครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในส่วนของระบบปรับอากาศครับ เป็นดิจิตอลเรียบร้อย เกียร์อัตโนมัติครับ โหมด Econ เปลี่ยนน้ำมันมีให้ เบรกไฟฟ้าโฮเบรกมีครบใน FC ครับ ห้องผู้โดยสารแถว 2 ครับ กว้างขวางจริงๆ ตามสไตล์ Civic ครับ ผม legroom เหลือๆแบบนี้ headroom เหลือๆครับ นั่งสบายมากครับ แล้วก็ handling ต่างๆนะ Civic FC คันนี้ครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คุณแน่นอนครับ ด้านท้ายหล่อๆครับ ไฟเบรก C shape นะครับผมกล้องส่องถอยพร้อมกับมิด diffuser ด้านล่าง สปอยเลอร์ด้านบนแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เปิดฝาท้ายเข้ามาคุณผู้ชมครับ เก็บสิ่งของต่างๆ ได้จุใจตามสไตล์ Civic ครับ และออปชั่นทั้งหมดนี้ครับ คุณผู้ชมจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นครับ เรทผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 9,000 บาทบวกลบแล้วกันนะครับ หากคุณสนใจครับ capture หน้าจอนี้ทักแชทหน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลย แล้วเจอกันที่ Regent ครับ